สมเพศเวทนามึงจริงๆเลย ไอ้ไส้
อีบัว
ลุงลุงไผวะ คือส่งบถูกกับปลาบัวทัก
นี่ ไอ้ผู้ชายหล่อๆน่ะมันชื่อว่าไอ้สร้อย อดีตเป็นผัวเก่าของอีบัว
อ้าว
และตอนนี้เขาเลิกกับอีบัวไปได้กับอีเพน ถ้าเจอกันทีไรนะมึงเอ้ยตีกันกัดกันหูแทบขาดคาปาก ไม่เชื่อคอยดูที่ลุงพูดมาเนี่ยจริงทุกคำ
นี่มันศึกรักสามเศร้าเราสามคนชัดๆเลยนะลุง
ใช่ ไอ้สร้อย
ทำไม
ตั้งแต่มึงไปอยู่กับอีกระเทยเฒ่าอย่างอีเพนเนี่ย ดูท่าทางมึงเนี่ยคงอดอยากปากแห้งมากอะเนาะ พอรู้ว่าพ่อหนุ่มคนเนี้ยเขาจะแจกเงินล้านอ้าวทำตาโตอยากได้มากขนาดนี้เลยเหรอวะ
โอ้ยอีบัว มึงรู้ไหมถึงแม้ว่ากูจะอดอยากปากแห้งกูไม่ได้ร่ำรวยขนาดไหนกูพอมีพอกินแต่เรื่องบนเตียงเนี่ยกูไม่เคยอดอยากปากแห้งเหมือนมึงเลยนะอีกระเทยลูตัน
อีเพนวันนี้ถ้ามึงไม่น่าแหกอย่าเรียกว่าอีบัวงามเจ๊ยำแซ่บเว้ย
มาเลยอีกระเทยลูตัน
เอาแล้วเอาแล้ว
อยู่นิ่งๆเด้อที่รัก
โอ้ยมาเบาหน่อยสิจ้าผัวจ๋าเมียเจ็บมาก
เจ็บก็ต้องทนอยากหายไว้เฮ้ย พี่เพ่น ผมบอกพี่เพ่นตั้งหลายครั้งแล้วว่าอย่าไปกัดกับอีบัวมัน จังไหนพี่เพ่นก็สู่มันบ่ได้ดอก
นี่พี่สร้อย ทำไมไปเข้าข้างเมียเก่า
เอา
ก็ใช่อะสิ พี่สร้อยอะได้เคี้ยวเพนจนหมดหวานแล้วพี่สร้อยก็จะคายทิ้งเหมือนคายชานอ้อยใช่ไหมล่ะ
ใช่ โอ้โหพี่เพ่น ที่ผมบอกพี่เพ่นเนี่ยก็เพราะว่าผมเนี่ยฮักพี่เพ่น เป็นห่วงพี่เพ่น บ่อยากให้ใบหน้างามๆของพี่เพ่นเนี่ย บวมซ้ำแบบนี้จังไดล่ะ
พี่สร้อยเยอะ พี่สร้อยพูดงี้ไม่อายไอ้เบิ้มมันมั่งหรอ
ไปอายมันให้อย่างมันเกิดที่หลังเฮา
ป้าแพน
บักเบิ้ม ได้ยินบอกคนมาเคาะประตูไปเปิดที่ล่ะ
ป้าแพน
ครับลุงสร้อย ใครก็ไม่รู้ลุงสร้อย สวยมาก สวยแบบตะโกนเลยลุง
อีหยังของมึงสวยแบบตะโกน
นี่ใครอะป้าเพน ผัวน้อยป้าเหรอ
โธ่อีบ้า นี่มันพ่อเบิ้มหลานพี่สร้อยผัวฉัน เออมาก็ดีแล้ว นี่พ่อเบิ้ม นี่นางแรมหลานสาวป้าเพนเองรู้จักกันไว้นะเผื่อมีงานอะไรน่ะนางแรมจะได้ช่วยหาให้เองไง
ป้าเพน นี่ป้าไลน์ให้ฉันมาหาเพราะว่าจะฝากไอ้เบิ้มเนี่ยให้มาทำงานกับฉันอย่างนั้นเหรอ
โธ่นางแรม ฉันน่ะมีอะไรจะให้แกดู รับรองเลยนะถ้าแกดูเนี่ยแกจะต้องกรี๊ดบ้านแตกเลยล่ะ นี่ไงรูปที่ไอเด็กหนุ่มคนนั้นมันมายืนแจกที่ตลาดสดอำเภอบ้านไผ่แล้วมันก็ยังบอกด้วยนะว่าคุณนายทองคำเขากำลังตามหาแหวนดอกมะลิวงนี้อยู่
แมน หากใครเป็นคนเจอแหวนดอกมะลิวงนี้ แม่ทองคำสิมอบเงินรางวัลให้ตั้งหนึ่งล้านบาท
แก่ทองคำ จะตายวันตายพรุ่งอยู่ไม่กี่วันแล้ว มันยังไม่เลิกล้มความตั้งใจที่จะตามหาอีนางเดือนงามหลานสาวตัวจริงอีก ฝันลมๆแล้งๆ ถ้าอีนางเดือนงามตัวจริงมันยังมีชีวิตอยู่ ป่านนี้มันก็คงมีคนตามหาตัวเจอไปแล้วสิ
เอ้ย มันก็ไม่แน่หรอกนะมึง สักวันหนึ่งยายคุณนายทองคำเขาอาจจะเจอหลานตัวจริงของเขาก็ได้
ป้าเพนเมื่อไหร่ป้าเพนจะเลิกพูดขัดฉันสักทีฮะ
เอา กูก็พูดตามหลักฐานน่ะ ถ้าอีเด็กคนนั้นมันตายไปแล้วมันก็ต้องมีคนเจอศพมันสิ แล้วถ้ามันไม่ตายอ่ะ สักวันหนึ่งมันก็ต้องกลับมาหาโคตรเหง้ามันอยู่ดีนั่นแหละ
ฉันไม่มีวันยอมให้มันกลับมาเหยียบร้านส้มตำของอีแก่ทองคำได้หรอกนะป้า วันใดที่นางเดือนงามตัวจริงมันกลับมา วันนั้นแหละ คือวันตายของมัน แล้วป้าเพนลุงสร้อยแล้วก็ไอ้เบิ้มก็ต้องช่วยฉันด้วย
อ้าว แล้ว แล่มจันเจพวกลุงซอยแบบไหนล่ะ
ฉันจะให้ป้าเพนกับลุงสร้อยไปช่วยงานที่ร้านส้มตำสาขาสอง เพื่อคอยดูแลลูกของฉันแล้วก็คอยเป็นหูเป็นตาให้กับฉัน
แล้วแล้วผมล่ะครับ
ส่วนนาย ก็ไปช่วยงานที่ร้านส้มตำสาขาหนึ่ง เพื่อคอยเป็นมือเป็นให้กับฉัน
เอา เป็นหยังบ่ให้บักเบิ้มไปเฮ็ดงานกับพวกลุงล่ะ
อีแรม กูรู้นะว่ามึงคิดอะไรอยู่
ฉันเปล่าคิดเลยนะป้า ฉันก็แค่มีงานดีๆที่อยากจะให้ในเบิ้มเขาช่วยก็แค่นั้นเอง ทีนี้ก็อยู่ที่นายแล้วล่ะนายเบิ้ม ว่านายจะเอา หรือไม่เอางานที่ฉันเสนอให้
เอาสิครับ
โห ตอบบ่คิดเลยเนาะมึง
พี่แรมเป็นเมียผมแล้ว ผมจะทำทุกอย่างให้เมียของผมมีความสุข
ดีมากเบิ้ม พี่สัญญานะ ว่าถ้าพี่ฆ่าอีแก่ทองคำได้สำเร็จ แล้วร้านส้มตำกับสมบัติของอีแก่ทองคำเป็นของพี่กับเดือนงามเมื่อไหร่ พี่จะไม่ทิ้งเบิ้มกับลุงสร้อยอย่างแน่นอน พวกเราทุกคน จะต้องมีชีวิตที่สุขสบายไปด้วยกัน
ผมนี่โชคดีจริงๆเลย ได้มาเจอพี่แรม ได้เป็นผัวพี่แรม
จริงเหรอเบิ้ม
จริงพันเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ถ้าจริงอย่างที่เบิ้มว่า ไหนเบิ้มลองพิสูจน์ให้พี่ดูอีกสักครั้งสิ ว่าเราสองคนโชคดีมากแค่ไหน ที่ได้มาเป็นผัวเมียกัน
ตุงลุงตุงลุงตุงลุงตุงตำบักฮุงลงแข้งลงขาใส่ตอนปลาร้าถึงใจแห้งแห้งแต่งแรงแต่งแรงแต่งแรงแต่งตำซั่วตำแตงตำทั่วกะดีโปรตีนชั้นดีมี